สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นับถอยหลังอีก 2 เดือนก็จะได้เห็นหน้าลูกในท้องแล้วสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวแอร์ ภัณฑิลา ที่ตอนนี้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้ 27 สัปดาห์ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่เฉลยเพศลูกและขอลุ้นอีกครั้ง ล่าสุดสาวแอร์ได้ออกมาเปิดเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้องอายุ 27 สัปดาห์ ให้แฟนๆได้ยลโฉมกันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนูน้อยในท้องมีแววสวยหล่อออร่า ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่เลย แถมจมูกอย่างพุ่งสุดๆ เห็นแล้วอดเอ็นดูไม่ได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ